สวัสดีครับกับ LINE Rangers นะครับ อีเวนต์ครับ เอลคาโคบี้กับซูเปอร์เลโอนาร์ดแปดดาว เพิ่มการันตีควินเทเบิลเขาว่าห้าเท่าป่ะ ควินนี่ห้าเหรอ ไม่รู้ ไปดูความสามารถกันไหม อืม ใครรีบก็รอแล้วกัน เอลคาโคบี้ความสามารถ stun เป็นวิใช่ป่ะ เปิดได้ครั้งเดียวนะ ก็อาจจะเรื่องมากนิดนึง <laughs> คืออาจจะพูดเรื่อยเปื่อยนิดนึงเพื่อยืดคลิป เรื่องแอดเพื่อนเดี๋ยวรอสักพักครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่จะเปิดละแต่ไป ไปมโนก่อนว่าได้ <laughs> เรามีกบแดงแปดดาวสามตัวใช่ไหม คือเป้าตอนนี้คือจะเอา กูจะเอา จะเอา ตัวไหนตายวะ รับแล้วมั้ง โอ้ยัง โอ้โดนแย่งลาดนะครับ โอ้โห ไอดีรอนโดนแย่งลาด สายจ่ายรูบี้เพิ่มด้วย ไปดูระดับท็อปครับ เอลแคโคบี้ก็ stun นานมาก เก็บเลเวลใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ เนี่ย เก็บเลเวลแล้วพอเลเวลเยอะๆก็ขายทิ้ง น่าจะฟาร์มด่านเดียวกับผมแหละ อ่ะช้าว่ะ เขาเน้นทีมแบบฟาร์มเร็วกันใช่ไหมไอ้นี่ก็เก่งนะ เนี่ยตัวสปาร์ใส่ป้อมครับ ทำกันได้ก็ทำนะ เราทำ super master ได้ด้วยไง ก็ทำซะ ยืนไกลๆอ่ะ รวมพลังรวม damage กันทุบครับ คุ้มอยู่นะ สายฟรีต้องทำอยู่แล้วล่ะ ดูที่ว่าจะใส่ item อะไรให้ ไม่มีเอลแคร์วะ ไม่อยู่ในทีมเลยเหรอ แต่ไอ้เลียนาร์ดไอ้ซารี่ stun นี่ใช้กันเยอะจัง stun แนวหน้าไงครับ ที่สำคัญมัน strength ด้วยใช่ไหมมันก็ อึดแต่มันอึดกว่า สายอื่นๆ เออ เจอแล้ว คนไม่ค่อยใช้เลยว่ะ มีแววว่าจะห่วย Whisper of Love stun คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ก็เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ stun สิบสี่ วิ Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ก็อีก สิบสี่ วิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage damage เท่าไหร่ล่ะ ตัวอย่างนี้ก็ปกติก็หกหมื่นอะ หกหมื่น สิบสี่วิ สิบวิก็หกแสนก็ งั้นๆนี่หว่า ผมไปอ่านจากไหนมาว่าว่า stun จนกว่าจะตาย เฮ้ย โดน damage ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะตาย ไม่รู้ว่า ตัวไหน สงสัยจะอ่านผิดครับ ก็แสดงว่าไม่เก่งสิเนี่ย ตัวนี้ล่ะ ลบ buff ตี splash โอเค มีอีเวนต์เราก็จะเปิดนะครับ มีอะไรไหม อยากได้ตัว top ๆครับ คือทีมตอนนี้มันห่วยหรือเปล่าวะ ก็ไม่เรียกว่าห่วยนะเขาเรียกว่าอะไรดี มันยังไม่ครบไง ทั้งเลเวลทั้งอะไรเราเทียบกับไอดีหลักเรามันก็ดูกาก โอเคครับ ก็อะไรก็ได้ให้มันแปดดาวอะ ขอชื่นใจบ้าง ตามอีเวนต์นี้ก็ได้ครับ เหมือนเอา ruby มาคืนเขาเลยว่ะ แต่ก็จะอยากจะอยากจะทำครับ ห้ามใจตัวเองไม่อยู่กดไปแล้ว โอเคครับ ตัวแรกครับ เปิดดูนะ มีหมดแล้วครับ สอง ไอดีก็ไม่มีอะไรให้เปิดแล้วครับ โหลดหน้านี้มีครับ อือหือ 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 ทำ ทำ ทำแน่นอน เซฟภาพแป๊บ เอาละครับ <laughs> สุดยอด ไอดีหลังมันไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ ฮะ อ๋อ แค่ ruby จะเปิดยังไม่มีเลย <laughs> ไอดีลองก็โอกาสสุดท้ายแล้วครับ โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปกบแดงครับ ขอกบแดงเท่านั้น กบแดงแปดดาวครับ ก็จะทำ super master ตัวนี้เลย โดยไม่สนอะไรทั้งนั้น ถึง เออ ไม่สนอะไรทั้งนั้น กากไม่กากก็ช่าง ตัวต่อไป ฮึส ลงไปเรื่อยๆแล้วปะ ยังเชื่อมั่น ยังเชื่อมั่น กบแดง กบแดง อือหือ มงมาอีกตัวครับ โอ้โห สวยงามจริงอะ เซฟ เถือทำรูปปก โห กระตุกเลยครับ เดี๋ยวเซฟหน้าจอด้วย อย่ากระตุกสิจ้ารอสักครู่นะ คือผมเบื่อโปรไฟล์ผมไงก็พยายามหารูปอื่นๆมาใส่ดีกว่า โอ้คุ้มแล้วล่ะ โคตรคุ้มแล้วล่ะ แต่กบแดงไง ไม่ใช่มงแดง อยากเอาอยู่นะ มาได้ครับ เชิญครับ อืม กางเกงแดง มันก็ยังอยากได้จะได้ครบๆไง โอ้เจ็ดดาวครับ อืม คุ้มคุ้ม เซฟอีก ภาพนี้ก็ดีนะเป็นกบแดงภาพมันมีรัศมีข้างหลังอะ เราจะกู้ครับเซฟอีกรอบ <laughs> โอ้การันตีให้ผมอย่างนี้ตลอดผมก็เปิดนะ เสียดายครับขาดไปดาวเดียวครับไปดูกันว่าสมมีสมบงสมบัติอะไรบ้าง แต่ทำมง super master ได้แล้วล่ะอย่างนี้ แต่เอลแคร์โคบี้ก็มานะ เหลือตั๋วโอ้ตั๋วไม่ได้นี่ว่ะตั๋วไม่มี อีเวนต์ให้ สามสิบ ruby อ่ะ จ่ายดีกว่าผมเอาห้าบวกหนึ่งดีกว่าครับ ได้เยอะกว่า มงจะรออีเวนต์ไหม ไม่ต้องก็ได้มั้ง มันมีอีเวนต์รวมร่างเราได้ประสบการณ์จะขึ้นไง สำหรับ สายฟรี คนจ่ายเงาจ่ายน้อยเลเวลน้อย อาจจะไม่ใช่คนจ่ายน้อยอาจคนที่เลเวลน้อยครับก็ ก็ได้นะ ควรจะรออีอีเวนต์เหมือนกันนะงั้นนี้ก็รวมร่างเลยแล้วกัน แต่แปดดาวก็แปดดาวมันขึ้นง่ายครับมันน่าก็น่าจะเต็มเลยแหละ แต่อย่างว่าครับเจอโดนัทเหยียบกระบาลแล้วไงเนี่ยกบแดงมี ขาดอีกตัวเดียวเนี่ยเต็มเลยเอาดิ ใส่ของซะหน่อยครับแต่ยังว่าครับ ไอ ดี ลองเรา ขาดทุกอย่างครับ อาจจะดูแล้วน่าน่าอิจฉามั้งเปิดได้แปดดาวเยอะ มันแล้วแต่ช่วงด้วยมั้ง อันนี้ก็รีบปั๊มขึ้นมาไงก็เลยดูเหมือนเก่ง ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่เหมือนกัน เล่นไปเล่นมาเบื่อๆเปิดอีก ไอ ดี ไม่ได้แล้วนี่เบอร์มือถือหมดแล้ว ว้ายบางตัวก็ไม่ทันเก็บเลยครับเมื่อวานจับได้อะไรเลยนี่ ล็อกก่อน แหม ไอ ดี หลักนี่ไม่ไม่เฉียวนะจ๊ะ แหมโอ้สู้จนชนะ <laughs> ไม่ได้ชนะทุกตานะครับบางตาก็ เอ ไอ มันโง่ ไม่ปล่อยตัวชนโอ้นี่มีสามตัวขาดอีกหนึ่งตัวในกบแดง เก็บตังค์ซื้อดีกว่า ฉะนั้นยังไม่อัพแล้วกัน <laughs> กลับคำครับก็มันมาไม่ครบนี่ถ้ามาครบจะอัพเลยจะได้ใช้ คือผมอาจจะเก็บตังค์ใน พี พี ไปดูดิเหลือเงินเท่าไหร่ เหลือแรกเท่าไหร่ครับ แปดดาวมันหมื่นห้าเอ้ยแสนห้าใช่ไหม คือคำนวณแล้วถ้าเล่นทุกวันก็สามเดือนครับ เอ้ยหนึ่งเดือน เดือนหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ชนะรวด ไม่รวดก็ชนะไปบ่อยเล่นบ่อยๆครับ ซึ่ง ไอ ดี ลองผมก็ไม่อยากลงบ่อยๆเหมือนกัน เนี่ยแสนห้าครับโอ้ยพอได้นี่ น่าจะได้แปดดาวก่อนสิ้นเดือนครับ ก็รอตัวต่อไปพอดี ตัวต่อไปก็เปิดไม่ได้อีกเออ <laughs> เวนแท้ นี่ฮะสวยงามครับ โอ้โห สุดยอดเลย โอนของได้ไหมวะ <laughs> อยากโอนจัง ไปรวม ไอ ดี หลักนี่เทพเลยนะ มีสามตัว ตัวนี้จะขึ้นไหม เก่งนะตัวเนี้ย stat มันเวอร์ แต่เห็นคนใช้กันไหมล่ะ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยหมายถึงตัวดิ พูดงงๆว่ะ เออ ตัวเนี้ยมีมีมีคนใช้แต่เอลแคร์เมื่อกี้คนไม่ค่อยใช้กันสักสักเท่าไหร่ อ้าว อีโวได้แล้วเหรอ ครับ ก็เนี่ยเก็บเลเวลเรื่อยๆครับ บาวนักสืบ ใช่ไหมไม่ใช่บาวนักสืบดิ Special Agent บาวก็ มันก็เหมือนเยอะนะ เจ็ดดาวก็สามตัวครับ มันก็ค้างคาว่ะ อืมเดี๋ยวเอาโคบี้ขึ้นไป กบหกดาวผมว่าผมได้เยอะอยู่นะ ไม่รู้ได้จากอะไร แต่ก็แบบลงบ่อยแล้วไง ผมลง Special Stage ได้แล้วไง ก็เลยเริ่มเยอะ นี่ฮะ มีเยอะเลยแบบงงๆอ่ะ ทำไมมาเยอะจังวะ อ๋อ เราเปิดไอ้นั่นบ่อยนี่ใช่ไหม เปิดแล้วเราไม่ได้เอาไปใช้เลยไง เพราะไม่รู้จะใช้กับตัวไหน ให้ดูกากทุกตัวเลย พวกนี้ก็รอเก็บไว้รวมร่างแล้วกัน อันนี้ก็ปวดหัวแล้วหลายดีเกิน มีแปดดาวแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็ คิดหนักเหมือนกันนะนะ รอเดือนหน้าก็ได้ครับ ตอแหลไปเรื่อยปะ ที่แรกกะจะทำไงมันไม่ครบไงไม่ครบไปทำทำไมอะ กว่าจะได้ครบก็เดือนหน้าตัวใหม่มาพอดี ก็ไม่ได้เล่นดิ พอตัวใหม่มาไอ้พวกนี้ก็จะถูกปรับพลังลงครับ ไม่ต้องห่วง ปรับแน่นอน <sighs> เอาละจบแล้ว ต่อไปก็เรื่องของเรา เรื่องระหว่างเราครับ เปิดโชว์กัน โอ้โห อิจฉากันละสิ พูดตรงๆนะ เหมือนแบ่งเป็นสองคนครับ ก็คนหนึ่งเล่น ไอ ดี รอง อีกคนหนึ่งเล่น ไอ ดี หลัก ตัวผมเหมือนกัน ตัวผม ไอ ดี หลักโคตรอิจฉา ไอ ดี นี้เลย <laughs> เวลาเปิดทำไม โอ้โห มั่ง กบแปดดาวที่แบบโคตรอยากได้มั่ง อื้อหือ มาออกที่นี่หมดเลยอะ เฮ้ย โอเคครับ friend ที่เรา add เพื่อนไงใช่ไหมตอนนี้ก็เยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมคงจะปิดรับ add ตอนสักวันอาทิตย์แหละนะ ใครที่ยังไม่ได้ add มาหรือรอผม add ไปก็ แนะนำให้รีบ add มาครับ เพราะผมไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคนไหน add มาแล้วคนไหนยังไม่ได้ add ครับ ไม่สะดวกที่จะไปนั่งเฝ้าด้วยนั่งหาด้วยเพราะถ้ามันเยอะจริงๆอ่ะเปิดให้ดู แล้วสำหรับ ไอ ดี รอง ไอ ดี นี้ใคร add มาแล้วก็ ผมก็ลากเข้ากลุ่มไปแล้วนะ หลังจากนี้ผมไม่ลากแล้วนะ หลังจากนี้ก็ตัวใครตัวมันครับ เข้ากลุ่มแล้วก็ขอให้สุภาพนิดนึงครับ คุณจะแอดใครเพิ่มเติมก็แล้วแต่คุณ ไม่ใช่เรื่องของผมนะ ก็เดี๋ยวสักพักพี่ก็คงจะออกจากกลุ่มเหมือนกัน เพราะ LINE มันเด้งเกินเยอะเกิน แบบใครอยากได้เพื่อนเพิ่มก็ ถามเลยว่าแอดใครได้บ้าง ขอแอดหน่อย จะคุยเล่นคุยสนุกก็แล้วแต่ หรือใครรำคาญ ใครเห็นคน มีปัญหาอะไร ก็ ไม่อยากไปวุ่นวายเขาก็ออกจากกลุ่มเองได้ตามสบายครับ ไม่ได้แบบมาบังคับว่าต้องอยู่กลุ่มนี้นะ ไม่ไม่ไม่ เพราะเดี๋ยวพี่ก็ออกเหมือนกัน รออยู่ให้ดูแลสักพักหนึ่งก่อน ก็ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะอะไรกันนะ ก็ รำคาญก็ออกครับ เสียเวลาในชีวิตเปล่าๆ ไปนั่งเล่นเกมต่อดีกว่า คือก็แอดกลุ่มให้แอดเพื่อนกันนี่แหละ เราแบบจะไม่แอดกันก็ถ้าไม่แอดก็ออกไป ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะอะไรกับเขา หรือถ้าแบบจะหาเพื่อนเพิ่มอะไรก็ก็แล้วแต่ก็ทำได้ครับ ตามสบาย เอาละผมทำอะไรต่อดีอะมง มงทำ super master ได้นะ สิบสองเท่า ตัวใหม่ก็เก่งกว่าอยู่แหละ ไม่ต้องห่วงฮะ ไอเทมก็ไม่มีฮะ จน ใส่ให้ตัวนี้แค่ตัวเดียว เรื่องกลุ่มก็บอกครบแล้ว ต่อไปอะไรอีก จะปิดรับแอดสักวันอาทิตย์นี้ แล้วหลังจากนี้ก็จะเปิด สักเดือนละครั้งครับ คือที่ต้องปิดรับก็ คือไม่รู้ ไอ ดี ใคร ไอ ดี เป็นทางการอ่ะ มันมาโฆษณาไง แล้วโคตรรำคาญเลย คือแบบ delete มันไม่ออกอ่ะ แบบต้องบล็อกต้องอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะเกิน ขึ้นมาพอๆกับข้อความที่น้องแชทกันอ่ะ พี่ก็งงเลย เอ้ย อะไรวะ แต่ก่อนไม่มี เดี๋ยวนี้ยัดมาให้ เยอะเกินไป เยอะเกินไป อะไรอีก ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ ก็หัดหัดเป็นไก่ครับ มือใหม่ก็หลังจากนี้ก็ โอ้โห เป็นหนทางที่เหนื่อยยากครับ เดี๋ยว ไอ ดี หลักเดี๋ยวจะให้ดูโดนัท โฉมใหม่แล้วกัน ก็ นี่คงมีคนสงสัยว่าถึกขนาดไหนใช่ไหม ก็ น่าจะคลิปอีกวันแล้วกัน วันอาทิตย์แล้วกัน จะได้แบบออกเยอะเกิน พี่ก็เหนื่อย <laughs> อืม กำลังปลื้มใจไงเลยไม่อยากจบคลิป <laughs> อ่ะก็แค่นี้ดีกว่า กลุ่มก็อย่าลืมนะ ใครยังไม่ add รีบ add ซะ ชื่อ ไอ ดี อยู่ในคลิปที่แล้ว สองอัน ช้าจากนี้ก็ อาจต้องรอเดือนหน้า ถ้าเป็นรอบต่อๆไปผมอาจจะเป็นฝ่าย add add ไปเองแน่แน่นอน เพราะ ไม่งั้นเดี๋ยวใครใครก็ไม่รู้ไง คือแบบที่อยาก add คืออยากรับที่คนที่ติดตามจริงๆ คือแบบ บางทีน้องเอา ไอ ดี ไปแปะทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย ไอ ดี พี่ด้วยก็โดนไปด้วย <laughs> แล้วคนที่แบบ ไม่ได้ติดตามเราอะ บางทีก็ไม่รู้จะรับแอดเขาทำไมวะ คือไม่ได้อยากอยากได้เพื่อน เอส เก้าเก้า ไง แค่อยากได้เพื่อนเฉยๆ เพราะทีมเราก็ โอเคละ และที่สำคัญเพื่อนเฉยๆนี่ก็ไม่ใช่อ่อนก็เก่งเหมือนกัน ก็ทีมพอๆกับเราก็เหมือนแบบได้ตัวมาช่วยเพิ่มครับ ช่วงต้นเกมมันก็ช่วยเราตั้งตัวได้ โอเคครับ เราเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ